ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังพี่ดาวเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับ น้องๆช้างก็ ยืนรวมตัวกันนะครับผม วันนี้จะมี คณะทางเพจดิจัน มาเยี่ยม ของ กลุ่มช้างวัฒนธรรมนะครับหมู่บ้านทราชนะครับผม ซึ่งเป็นกลุ่มที่3ครับผม วันนี้ก็ทางเพจดิจันก็จะมาเยี่ยมนะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงครับผม ตอนนี้ก็ น้องช้างก็ ลงจากรถแล้วนะครับผม ก็กินหญ้า รอไปเรื่อยนะครับผม รอทางคณะเพจดิจันครับผม ก็พังพี่ดาวนะครับผม ยืนเล่นอยู่นะครับผม น้องส้มครับ เดินมาแล้วครับ น้องส้มก็กินหญ้าอยู่นะครับ อร่อยไหมน้องส้ม ปล่อยกินหญ้านะครับผม กินเครือครับ นี่เขาเรียกเครืออะไรครับกวนตัน
บ้านนอกเอิ้นเครืออีดครับ
บ้านนอก เรียกเครืออีอีดบ่ครับ
ครับบ้านภาษาไทยเขาเรียกเครือสายไก่ครับ
ภาษาไทยเรียก
เครือสายไก่ครับ
เครือใส่ไก่เนาะครับผมอ๋อครับ เครือไส้ไก่นะครับผม
หรือเครือนางน้อย
ผมก็เพิ่งได้ยินนะครับผม นี่ก็ กลับจากมาช่วยงานที่ บ้านพี่มานพลกันนะครับผมก็ มา ลงรถ หาทางเพจดิจันเลยครับผม เพราะว่าเป็นวันเดียวกันครับวันนี้ ส่วนอยู่ฝั่งนู้นครับผมก็จะเป็น พลายภูดอยนะครับผม แล้วก็พลายแสนรักครับ ก็จะ ซูมเข้าไปนะครับผม หนุ่มหล่อครับผม พลายทองแท้ก็ อยู่บนรถนะครับผม ยังไม่ได้เอาลงจากรถครับ นี่ก็ พลายภูผานะครับผม แล้วก็สาววอนทิพย์ครับ เป็น พี่กับน้องครับ หล่อสง่างามครับผม พลายภูดอย ยืนกินหญ้าอย่างสบายใจเลยครับ หญ้าเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม ก็จะปล่อยให้กินนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ ครึมๆนะครับฝน ครึมๆนะครับ เพราะว่า พายุเข้าครับ อากาศก็เย็นสบายครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูสาวอวบต่อนะครับ สาวอวบนี่ก็จะรักกันทุกเชือกนะครับผม ไม่มีตัวไหนที่ทำร้ายกันนะครับ ปล่อยด้วยกันอยู่ด้วยกันได้ครับ สาวอวบ รักกันชอบกันครับ เพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วครับ ตอนนี้แม่วาสนาก็ยังไม่ได้ลงจากรถนะครับ อีกสักครู่ควรประจวบก็จะเอาลงครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับผม เริ่มทยอยมาครับ มาเรื่อยๆนะครับ สาวอวบกินหญ้าอย่างมีความสุขเลยครับ ได้เปลี่ยนอาหารครับ กินหญ้า กินเครือนะครับผม
เพราะว่าตรงนี้คนเก็บขี้กัน
พรุ่งนี้จะมีหมอมาครับผม พรุ่งนี้ หมอจะมาตรวจ ประจำปีครับผม คือตรวจทุกเชือกเลยครับ พรุ่งนี้ครับ ที่ 28 ครับ หมอจะมาตรวจ ประจำปีครับ ตรวจสุขภาพช้างนะครับ มาแล้วครับผม พลายประกายแก้วครับผม กับ สาว แม่มูลครับ วันนี้ก็มาทุกเชือกครับ สมท่าทรายครับ น้ำหวานก็ อยู่ฝั่งนู้นครับ เพิ่งเดินมาครับ นู่นครับน้ำหวานยืนกินหญ้าอยู่บนทางนะครับ ยืนกินหญ้า เดินมาเรื่อยๆครับ น้ำหวาน ท้องเริ่มโตแล้วครับ ก็เดินช้าหน่อยครับ
เอ๊ะรถเส้นนี้แล่นดูแถพี่กาก แต่มันมีทางคือเพิ่นเห็นรถแล่น
สาวครับ สาวแม่มูลครับ ใส่ ลักพายประกายแก้วแล้วครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับผมที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพังพี่ดาวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ